สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากที่ให้ดูวิธีการเปลี่ยนสายพานนะครับไปแล้ว ทีนี้เจอปัญหาอีกแล้วครับ ถังซักแห้ง ไม่หมุนเลยครับ เนื่องจากมอเตอร์ไหม้ เรียบร้อยครับ ปรับยังไงก็ไม่หมุนครับ เซยเตยเวยเลยครับ ไม่หมุนเลย เงียบกริบเลยครับ <laughs> วันนี้เอาอีกแล้วครับ หาลายเสียเงินอีกแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ต้องแกะข้างหลังอีกแล้วครับ ถังซักเพิ่งเปลี่ยนสายพานไป แปดสิบบาทครับ ทีนี้มอเตอร์ นี่ครับหน้าตาของมอเตอร์ ฝั่ง ปั่นแห้งครับ ฝั่งปั่นแห้งครับ นี่หน้าตาของมอเตอร์นะครับที่มีแกนเข้าไปต่อกับถังปั่นแห้ง
มันมีถึง
จะมีน็อตอยู่สามตัวครับที่มองเห็นตอนนี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้า LG นะครับแบบรุ่นสองถังนะครับ เห็นน็อตแล้วก็ จะช้าอยู่ใหญ่ครับรีบเลยครับรีบแกะออกมา ใช้ กากบาทนะครับวันนี้ มีพอดีมีเครื่องมือที่เป็นกากบาทนะครับสามารถที่จะหมุนน็อตออกได้พอหมุนน็อตออกเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเปิดข้างบนนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหน่อยนะครับเอ่อใช้ <laughs> เครื่องมือเท่าที่หาได้ครับเป็น มีดนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วครับเอามา แงะข้างบนออกนะครับมันจะมี เดือยที่ไปเกาะไว้อยู่ครับเราแงะออกแล้วก็ให้ ฝาตรง ถังปั่นแห้งนะครับหลุดออกมาแล้วเราก็จะยกถังปั่นแห้งออกมาได้ครับ พยายามอยู่นะครับตอนนี้ใช้มือเดียวครับอึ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 บอยู่แต่ว่า มันไม่ยอมออกครับ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ครับต้องใช้สองมือนะครับใช้สองมือเลยมือเดียวไม่ไหวครับ ดูผมลองใช้มือเดียวเอาแล้ว ดึงอีกดึงมันไม่ตรงสักทีครับโอ้ไม่ได้ครับนี่ครับใช้สองมือครับเอาออกมาได้แล้วครับนี่ หน้าตาครับ ถังปั่นแห้งหนักอยู่นะครับนี่ มีน้ำหนักพอสมควรครับนี่มีแกนอยู่ครับ ทีนี้เราก็จะสามารถเอาตัว มอเตอร์ออกได้แล้วเนี่ย แต่ก่อนจะเอามอเตอร์ออกนะครับโอ้นี่ดูฐานเขา ฐาน ล่างของเครื่องซักผ้านะครับที่เป็นสี ออกน้ำตาลนะครับ เวลาจะเอาออกเนี่ยมันค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับเราต้องเราต้องคลายน็อตที่ด้านข้างนะครับเนี่ยมันจะเป็นรอยต่ออยู่ครับ ส่วนข้างล่างที่เป็นสีน้ำตาลกับข้างบนนะครับที่ออกสีเทาๆหน่อยนะครับมันต่อกันอยู่เราต้องคลายน็อตออกทั้งหมดนะครับ มีอยู่ประมาณเออมีอยู่เจ็ด มีน็อตอยู่เจ็ดน็อตนะครับเจ็ดตัว นี่ตัวที่เจ็ดจะซ่อนอยู่ในรูนี้ครับต้องส่องเข้าไปดูครับไขควงเราต้องยาวหน่อยนะครับ หมุนออกเสร็จเรียบร้อยก็ดึงออกได้เลยครับเนี่ยดึงดึงแยกชิ้นส่วนออกมาเลยครับ ดึงเรียบร้อยครับ เห็นเปิดไฟนี่ผมตื่นมาทำแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่ามีงานต้องไปนะครับก็เลยรีบตื่นมาทำตั้งแต่ตีสี่ตีห้าครับมาแกะออกไว้ <laughs> โอ้นี่ครับ เห็นหน้าตาของมอเตอร์ที่กำลังจะหลุดออกเราต้องไปคลายน็อตที่ อ่าเห็นไหมครับนี่น็อตที่จะคลายออกนะครับ หมุนหมุนหมุนเลยนะครับเนี่ย จากนั้นทำยังไงต่อนี่เอายกอะไรออกมาครับนี่ ยกอะไรครับออกมานี่ ยกมอเตอร์ออกมานะครับ ยกมอเตอร์ออกมา แล้วก็อย่าลืมมาถอดสายไฟนะครับตรงที่ต่อไว้
พ่อจ๋าตื่นมาทำตั้งแต่ครูยายทำกับข้าวเลย
<laughs> เสียงลูกสาวเองครับ <laughs> นี่ครับโอ้ใช้งานหนักครับจนมีสนิมเบรกจนชำรุดแล้วครับนี่ ระบบเบรกจน จนเอ่อไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเลื่อนแล้วครับระบบเบรกเวลาใช้ เนี่ยจะมี ข้อต่ออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะต้องมาถอดออกนะครับเนี่ยเนี่ยถอดออก ปึ๊บเป็นรอยอยู่กดลงไปนะครับแล้วก็ดึงดึงออกครับ อันนี้ใช้มือเดียวก็ออกโอ้เนี่ยครับใช้มือเดียวออกได้เพราะว่าหนึ่งอีกมือหนึ่งถือถือโทรศัพท์อยู่นะครับ ยกออกมาได้แล้วครับหนักพอสมควร เอาไปให้ร้านดูตัวอย่างเลยเลยครับ จะได้จัดให้ถูกต้องครับ